ทางตอนเหนือของเขตฮานะคุสะสำนักมังกรอนันต์ได้เอาชนะข้างแรมที่6แต่ทว่า
กินอายแบบนี้หรือว่า
ข้างขึ้นที่3
ชิเร็ว
ข้างขึ้นเหรอ ลิวกา แข็งแกร่งมาขนาดนี้เลยงั้นเหรอ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน
ข้างขึ้นงั้นเหรอ
แจ้งทุกหน่วยให้หนีแล้วเข้าต้องถอยแล้วเดี๋ยวนี้
ในเมื่อรุ่นพี่บอกให้หนีก็ต้องหนีแล้ว
ไปเร็วเข้า
เร็วเข้าต้องหนีแล้วตามคำสั่ง